สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nice Easy Gaming คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Tower of Fantasy สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำทีมธาตุไฟในอนาคตนะ ว่าต่อไปเนี่ยจะใช้ตัวไหนบ้าง ตัวที่ meta เนี่ยเปลี่ยนกับตัวอะไรดี ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีไม่มี refund 100%ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับสำหรับคนที่สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะ มาเริ่มที่สายแท้งจำเป็นของเราก่อน ตอนนี้ใน patch ของ Global เนี่ยยังไม่มีธาตุไฟที่ตีเกราะได้แบบเข้มๆเลยนะครับ นอกจากฮูมะ ก็มีคิงนี่แหละครับที่เป็นตัวตีเกราะสำรองฮูมะไปก่อน แต่ทำไมคนถึงเอาคิงมาเล่นกัน ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคิงเนี่ยเป็นสายโจมตีที่มีตีเกราะด้วยไงครับ ในอนาคตเนี่ยตัว meta มาใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำได้ถึง 2 หน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท้งหรือว่าโจมตี คนก็เลยหันไปเล่นตัวตู้ limited กันหมดเลย และคิงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตู้ธรรมดานะครับที่โจมตีแล้วก็ตีเกราะได้ด้วย ผมจึงแนะนำคิงให้เล่นไปก่อน รอจนกว่ารูบี้จะมานะครับ แล้วค่อยปลดคิงออกไปนะ ส่วนเรื่องของความสามารถต่างๆเนี่ย ผมจะไม่บอกในคลิปแล้วนะครับ ไปตามดูคลิปเก่าได้เลยนะ ตัวต่อมาที่ควรมีในทีมไฟเลยนะครับ ก็คือน้องโคบอบีนะ น้องเป็นตัว core ด้วยตัวนี้ ถ้าเกิดว่า patch ของ Global เนี่ยนำน้องเข้ามาให้เปิดนะครับ ผมแนะนำให้เปิดไปเลยนะ เพราะว่า skill ของโคบอบีเนี่ยจะมีสถานะที่ติดเผาไหม้เยอะมากนะครับ เป็นอีกจุดเลยที่สายธาตุไฟเนี่ยชอบ ในเรื่องของการโจมตีเนี่ยน้องจะโจมตีในระยะที่ไม่ได้ไกลมากนะครับ เหมือนเป็นปืนลูกซองยิงออกไปเนาะ แล้วแบบนี้เปิดโคบอบีมาแล้วจะปลดกี่ดาวดีใช่ไหมครับสำหรับคนที่เปิดโคบอบีเนี่ยที่คนส่วนใหญ่เขาแนะนำกันนะครับต้องปลดถึง 6 ดาวเลยถึงจะเก่งนะ เพราะว่า 6 ดาวเนี่ยมีการลด cooldown เกิดขึ้น ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ลด cooldown เนี่ยครับ cooldown อย่างต่ำเนี่ย60 วินาทีเลยนะ นี่แหละครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยต้องพยายามหาให้ได้ 6 ดาวกัน สำหรับตัวสุดท้ายที่ควรมีในทีมประจำธาตุไฟเลยก็คือคอเดียนะครับ ในตัวของคอเดียเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะไม่พลาดกันเนาะ ควรที่จะเปิดหาให้ได้มากที่สุด เพราะว่าคอเดียเนี่ยมี skill ที่สามารถเล่นเกจ discharge ได้ไวมาก ใครจะเล่นเป็นสาย sup ก็ได้ หรือจะเล่นเป็นสายโจมตีก็ได้นะครับสำหรับคอเดีย ในส่วนของการโจมตีจะเป็นการโจมตีทางอากาศซะมากกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชิปของคอเดียก็เป็นการโจมตีทางอากาศนะครับ มักจะเสริม damage ให้เราด้วยนะ เยอะมากๆเลยนะครับ เรื่องของการปลดดาวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะปลดได้ 1-3 ดาวไปเลยก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนใครที่อวยตัวนี้ก็จัดไปเลยครับ 6 ดาวเต็มๆเนาะ เรื่องของตู้ทั้งโคบอบีแล้วก็คอเดียเนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะมาตอนไหน ใครที่ดองเพชรไว้เนี่ยระหว่างที่ตัวอื่นมาก็อย่าเพิ่งใจร้อนไปเปิดซะก่อนนะครับ เพชรจะเริ่มหายากขึ้นแล้วนะสำหรับคนที่สายงบน้อยนะครับ ตัวแถมในอนาคตที่ผมแนะนำก็คือรูบี้ตัวนี้สามารถเอามาแทนคิงได้เพราะว่ารูบี้เนี่ยเป็น DPS ตีกรอบเหมือนกันนะครับ และเป็นตัวตู้ limited ด้วย อีกอย่างหนึ่งคือรูบี้ก็เป็นตัว core ของธาตุไฟด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราใส่ตัว core ทับกันในทีม 2 ตัวเนี่ยจะเป็นอะไรไหม อันนี้ก็ต้องลองดูกันอีกทีนะครับ ตัวแถมอีกตัวหนึ่งของฝั่ง sup damage ก็คือลิน ทางด้านของลินเนี่ยกว่าจะมาคงอีกสักพักเลยละครับ ใครที่อยากจะเล่น support เนี่ยและมี damage ไปด้วยเลือกลินได้เลยนะสำหรับธาตุไฟของผมเนี่ยลินจะมาแทนที่คอเดียนะครับ ลินเป็นตัวที่ตีเกราะระดับ SS เหมือนกัน แล้วก็มี discharge เก็บเกจก็อยู่ในระดับ SS เช่นเดียวกันครับ เป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งเป็นธาตุลมตัวเดียวในเกมด้วยนะ ในด้านของการโจมตี การจัดทีม ผมแนะนำในแบบของผมนะครับ ส่วนใครที่มองว่าอาจจะเล่นตัวอื่นแล้วดู work กว่า ก็อาจจะเปลี่ยนไปเล่นตัวนั้นก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยธาตุไฟก็จะมีตัวละครประมาณนี้เนาะ บางทีเราอาจจะต้องเลือกตัว core มาก่อนนะครับ ในส่วนของสายงบน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเงินเราถึงหน่อยๆเนี่ย ปั้นมาทุกตัวเลยก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ